กบยางคิงฟร็อกครับ กบยางคิงฟร็อก กบยางคิงฟร็อกครับ กบยางคิงฟร็อกครับ อ้าวครับ กบยางคิงฟร็อกครับ
ปลาช่อนเขื่อนศรีครับ กัดนี่เลยกบยางคิงฟร็อกครับ เต็มคำเลย ตีออกข้างนอกนะครับ ตรงนี้น้ำมันค่อนข้างจะตื้นนะครับเลยตีออกข้างนอกนิดนึง เรียบร้อยครับ ตามมากัด ฝากไว้ด้วยครับ กบยางคิงฟร็อกครับ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งกัน
กบยางคิงฟร็อก
ร้อย กัดนี่นะครับ กบยางคิงฟ็อกงั้นแสงไหม ได้ นี่ครับ กัดกบยางคิงฟร็อกครับ ไซส์ปลาครับ ไซส์เล็ก เรียบร้อยครับลากมาเนียนๆถ่ายภาพนิ่งครับ
กบยางคิงฟร็อกครับ
เต็มปาก นี่ครับ กัดเจ้านี่เลย กบยางคิงฟร็อกครับ นี่เต็มปากเลย ไซส์ปลาครับ ไซส์เล็กครับ ปลาช่อนเขื่อนศรีครับฝากไว้ด้วยครับกบยางคิงฟร็อก ถ้าเนียนๆมีตัวเป็นโดนครับ
กบยางคิงฟร็อกครับ
เรียบร้อยครับ ปลาช่อน ใสสวยเลยครับนี่ กัดนี่ครับ กบยางคิงฟร็อกครับ เต็มปาก ลากมาเนียนๆครับเรียบร้อย ฝากไว้ด้วยครับกบยางคิงฟร็อกครับ ครับนี่ครับ
กบยางคิงฟร็อกครับ อ้าวครับ โอ้โหสายขาด
นี่ครับ สับแรงมาหน่อยสายขาดเลย แต่ปลาตัวไม่ใหญ่ครับกัดกบยางคิงฟร็อกครับ นี่เต็มปากครับ กับปลาช่อนเขื่อนศรีครับ โอ้โหสับสายระเบิดเลยลากมาเนียนๆครับมีตัวเป็นโดนเรียบร้อย นะครับนิ่งครับ